เฮ้ยพวกเธอเราเครียดมากเลยอะเราขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ปะ
ได้ดิเธอมีอะไรหรือเปล่า
พอดีเรามีอะไรกับแฟนมาเว้ยแล้วแบบถุงยางแฟนเรามันรั่วเราควรทำไงดี
เอ้าแล้วมันเกิดขึ้นนานหรือยัง
เมื่อคืนนี้เองอะ
เออเนี่ยถ้าไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงใช่ไหมเธอก็กินยาคุมฉุกเฉินได้นะ
อืมคิดเหมือนกันว่าจะกินยาคุมฉุกเฉินแต่แบบช่วยบอกวิธีกินที่ละเอียดละเอียดหน่อยได้ไหมอะ
ก็ยาคุมฉุกเฉินนะมันจะมีสองเม็ดนะเธอต้องกินเม็ดแรกทันทีแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไปอีกสิบสองชั่วโมงแล้วค่อยมากินอีกเม็ดหนึ่ง
แต่อีกสิบสองชั่วโมงนี่มันตีสามเลยนะเรากลัวไม่ตื่นอะถ้าไม่กินจะเป็นไรไหมอะ
อืมแต่มันก็อีกมีมีอีกวิธีหนึ่งนะก็คือกินไปพร้อมกันสองเม็ดเลยแต่เธอก็อาจจะมีอาการของคลื่นไส้อาเจียนได้ง่ายขึ้นนะ
อืม
เออแต่จริงๆอ่ะมันก็มีแบบเม็ดเดียวนะคือถ้าเธอไม่สะดวกจะกินแบบนั้นเธอก็กินแบบเม็ดเดียวก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็ได้ผลเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเราอยากรู้ว่าว่ามันมีผลข้างเคียงอื่นอีกหรือเปล่า
ก็คือบางคนอ่ะประจำเดือนมันก็จะมาไม่ปกติใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็แบบจะมีความเสี่ยงเรื่องการท้องนอกมดลูกด้วย
อืมน่ากลัวจังเลยอะแล้วแบบ ถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจกินยาคุมปกติทุกวันใช่ไหมแล้วแบบเรามากินยาคุมฉุกเฉินทุกครั้งที่เรามีอะไรกับแฟนแทนเลยได้ไหมอะ
จริงๆมันก็ไม่ควรกินอ่ะเพราะว่ายาคุมฉุกเฉินนะมีขนาดฮอร์โมนที่สูงมันเลยทำให้ผลข้างเคียงของยาสูงไปด้วย
เออใช่ใช่คือยาคุมฉุกเฉินอ่ะมันไม่ควรกินเกินสองแผงต่อเดือนนะเออแล้วเธอรู้ไหมว่ามันอ่ะไม่ได้มีผลป้องกันแบบทางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะ
อืมอืมเรารู้แล้วแบบแล้วเราจะรู้ได้ไงวะว่าเราไม่ท้องอะ
เธอก็ลองสังเกตดูว่าประจำเดือนเธอมาตามรอบปกติไหม ถ้าประจำเดือนไม่มาเธอก็ลองไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจดู
อืมโอเคเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราขอไปซื้อก่อนนะขอบคุณพวกเธอมากนะ
ไม่เป็นไรจ้าอย่าลืมกินยานะ
เอออย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกด้วยรีบไปซื้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย